สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Pacman Fever กันนั่นเอง ซึ่ง Pacman Fever เป็นเกมใหม่ที่อยู่ใน iPad นี้เลย หน้าตาเกมก็จะเป็นแบบนี้ เรามาเริ่มแบบเบสิกก่อน ตอนนี้คือไม่มีเลือดแล้วนะ No no no
ไม่ค่ะ
No เงียบนี่อย่ามาอย่ามาเอ้ยไอสีชมพู งามซะดีๆมาเก็บสกอร์ No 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 อย่าไอสีชมพูไอสีชมพูชั่วร้าย งาม ข้างล่างเยอะ เฮ้ย no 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 เออตายแล้ว กินเกลียนกินเกลียน เฮ้ยน้องหน้าดักหน้าดักหลัง No เอาใหม่กันเถอะ ห้าชีวิตนะครับ ถ้าตายครบ แบบ ตายแบบตายหนึ่งรอบนี้เราโกรธเกมเลย ทุบจอพังเลยเราต้องเคลียร์ข้างล่างให้เสร็จก่อน อย่าไปพึ่งไปกินมัน เคลียร์ไปโซนหนึ่งแล้ว โซนที่ บี โอ้ยไอสีฟ้า Uh oh, oh no, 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 no. เออชึบ เม็ดสุดท้าย Oh no, oh no, oh my god เฮียพระเจ้า เลย No way to get this. No way to get this. <laughs> เย่ตายแค่ชีวิตเดียว เอาใหม่ก็ อ๋อมันจะเอาตรงกว่าหัวใจเราจะหมดเนาะ เกมเนี้ย Pacman Fever โอ้ยสีฟ้าอย่าตามเราได้ไหมเธอนะเธอนะ ชีวิตเรานี่สำคัญกับชีวิตแกเกมฆาตกร no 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 แกทำไมแกต้องฆ่าฉันด้วยอะ ฆ่าคนอื่นไม่ได้เหรอ นี่กินกิน กินยาวกินยาว โอ้โน Pacman Pacman โปรดช่วยข้าพเจ้าด้วย ไม่ได้การและเราเหลือหนึ่งหัวใจเอ้ยเหลือสามหัวใจเหลืออีกตั้งเยอะ เราเก็บนี่ก่อน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เฮ้ยไอสีชมพูไอสีชมพูมันลอบฆ่าคน เฮ้ยเก็บด้วย อ่าฮะ ฉันหมดแล้วเด้อ ทีนี้ก็ลอบฆ่าแกอย่างเดียว แต่มันจะหมดเลือดแกจะหมดก็เอาไปเถอะ โอ้โห มา รู้สึกแบบไม่ค่อยได้อยากเล่นนี้ละ สัตว์ประหลาดชั่วร้ายมันกำลังฆ่าเราอืมกินไปกินไป ไว้เม็ดหนึ่ง เราต้องกินให้เสร็จแถวนั้นแถวนี้เป็นประจำ เดี๋ยวเราเก็บไว้ใช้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 เม็ดนี่เม็ดเม็ดนู้นไม่ต้องการ โง่ไอสีฟ้า โง่พวกอย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามอย่าตาม ทีนี้แหละ เอาวิ่งตามทำไมอยากโดนกินเหรอ ฆ่าไปฆ่าไปตอนนี้เรา สกอร์อยู่ อ้ามาตอนไหนเนี่ย โอ้โอ ดูเหมือนจะมีใครลุกออกไปละ no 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 อย่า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  อุ้ย ฮันนี่ฮาดีเอสปาปาอีติงโชเกอร์เยสปาปา อ่าเหลือเม็ดสุดท้ายบายบายไอ้พวกเหล้าออกมาสิฮะ ออกมาสิบายบายไอ้พวก และหนึ่งชีวิตละเอาใหม่เอาใหม่ สกอร์เราใช้ยอดเลยนะเนี่ย ต้องเก็บสกอร์ให้เยอะๆครั้งนี้เราจะฆ่าแบบเหมาหมู่เหมาหมู่ ฆ่าให้เยอะๆเลย เอาไอ้สีทำไมมันดูพิกัดไวจังฮะ ฮะฮะไปกินส้มตำมาเหรอขอบคุณสีส้มที่เดินหนีไปเพราะสีฟ้ามันกำลังมาอีกมุมนั่นสีฟ้าหนีไปด้วยสกใส่ตามตามเพื่อตัวเองนะ กำลังจะไปเก็บ ไอ้เม็ดสีกลมๆอยู่ไอ้สีแดงเดินไปที่อื่นขอบคุณ ต้องกินโซนนี้ให้เสร็จก่อนสองโซน นี่ก็งับเลย เออเอาทางตันและสี่ โอ้
ให้เราบอกนะ
อือหือ แม่
ให้เราบอก
คราฟเลย yes or no
เราเรา
นี่ สี่สิบแปดเหรียญแล้วฮะ เล่นอีกตาหนึ่งดูโอ้โหห้าชีวิตครั้งนี้ เราจะเล่นประมาณห้าตาถ้าเราชนะครบห้าตา แบบไม่ตายเราก็จะ แบบอือหือ เราก็จะได้เงินเยอะไงต้องสะสมเก็บสะสมเงิน อย่าตายนะอย่าออกมานะ ไปที่ฝูงชุมชนมันเยอะทำไม เอ้ยสีฟ้าเดินมาสีส้มก็ด้วย สีชมพูก็ได้ Oh no ห้ามตายเด็ดขาดบับเบิ้ล นี่กินไปเลย ยื้อเวลายื้อเวลาอืม สีส้มมาแล้วบับเบิ้ลบับเบิ้ลเดี๋ยว ไม่ได้ชนะนะเว้ยเนี่ย อยากโดนกินเหรอคะ น้องรีบหนีแล้วฝูงชมชุนมันมา โอ้ no โอ้ no แยกตัดสี โอ้ยจะเดินไปทำไม มันจะตายครบรอบอยู่แล้ว เฮ้ย สตาร์ทอีกเหรอ ครั้งนี้จะได้เงินเยอะไหมเนี่ย ไม่ทันแล้ว สีฟ้าอย่าเอาฉันไปนะ คุณสีฟ้า ไปก็ดีแล้ว แต่สีแดงมางั้นเราต้องขึ้นแล้วก็อืม ขอยื้อเวลา แต่แดน no อือชุบ no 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 โอ้โห ตายซะได้ นี่ยังมีชีวิตอยู่อ่ะ ชนะรอบนี้ฉันไม่พลาด มีตังเยอะ เม็ดฉันไม่พลาด ฉันไม่พลาด เอาสตรอเบอรี่หายแล้ว no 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 คือจะไปทางไหนก็ตายเลยสิด่ะ ไม่ไม่บิงกี้บิงกี้ละ ไม่ได้รับเงินเฉยอ่ะ ไม่ครบห้ารอบอ่ะ รอบนี้ห้ามตาย ต้องรีบยื้อเวลา เราตายตอนไหนอ่ะ จริงๆมันต้องมีห้าชีวิต ทำไมพอเริ่มแล้วมีสี่ชีวิตฮะ ฮะ ฮะ ขอถามหน่อยฮะ ฮะ ขอถามหน่อยฮะ ฮะ ขอถามหน่อย ขอถามหน่อย ไอ้สีม่วงเข้ามาเลยแกนางตาย สงบ no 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 นี่ ลงมาด้านนี้เอ้ยกินเชอรี่เชอรี่น้อย เชอรี่ผมก็แล้วโอ้ยมันบังคับไปไม่ได้ เชอรี่หายเลย นั่นแหละ อืมมาทางที่สีแดงกำลังจะมาซะด้วย ไปทางอื่นนะครับ no ไอสีชมพูไอสีชมพูเปื่อเลี่ยละสีชมพูไอสีชมพู กินทางอื่นก่อน no ศึกประจำ ชนะตาแรก ตาที่สองขอให้อย่าตาย
Keep going.
ทีเนี้ยตาย โน ฟันบาร์เดอร์ Pick up back please. No fun brother, pick up back please. No, pick up back please. No, no. <laughs> ทีเนี้ยฉันชนะแล้วฮะ เย้ อ๋อต้องชนะครบสองตาแล้วแบบห้ารอบหรือสองตาไวๆมา round two รอบที่สอง เก็บแต้มไว้ มาละ มันมาทางนี้ละ ต้องรีบไปละ ไปทางนี้มันถูกไหมเอ้ยนั่นนั่นนั่นเฮ้ย อย่ามาสิครับอย่ามาสิครับ อย่ามาสิครับอย่ามาสิครับอย่ามาสิครับ อย่ามาสิครับผมแล้วผมบอกแล้วอย่ามาทางนี้ผมบอกแล้วอย่ามาทางนี้ ตรงนี้ตายชัวร์ตรงนี้ตายชัวร์บอกแล้วตายชัวร์ เฮ้ยยังมีโอกาสยังมีโอกาส อ๋อต้องชนะครบสามรอบ ไม่ไวเลยสิครับไวเลยสิครับ จับพิกัดมันได้แล้วต้องให้มันมารวมตัวกันตรงนี้ จะมารวมกวนตัวกันตรงนู้นทำไม เข้าโมงแล้ว Yes please ปาปา yes please ปาปาฮ่าฮ่าชนะแล้วฮะ มาวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย